สวัสดีครับ วันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ วันศุกร์ก็ใส่ชุดไทยนะครับผม สัมภาระต่างๆ นี่ก็จะเป็นกล้องที่ถ่าย วิดีโอนะครับนี่ถ่ายภาพยนตร์สั้น ก็ใช้กล้องตัวเดียวนะครับ ซื้อมาก็หลายปีแล้วนะครับ ก็มีแค่กล้องตัวนี้นะครับ ใช้ประโยชน์ได้คุ้มมากนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ ไม่มีแดดนะครับ ไม่มีแดด เมื่อวานก็ฝน รินนะครับ ถึงประมาณเที่ยง นะครับ พอตอนเที่ยงก็มีแดด นะครับวันนี้ก็อาจจะ สลัวสลัวหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะตกหรือไม่ตกดีนะครับ แต่อากาศก็ ค่อนข้างดีเย็นสบาย นะครับ บรรยากาศ นี่ก็จะเป็น ทางสำหรับมานะครับ แล้วก็ไปบ้านพัก บรรยากาศดีครับ ร่มรื่น นะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับนี่จะให้ดูรอบๆครับ บรรยากาศดีมากนะครับ มีแต่ป่าล้วนๆครับผม <laughs> ป่าธรรมชาติ โอเคครับก็ทักทายยามเช้าครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ